สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนาน วันนี้มีของมาจาก Shopee หนึ่งชิ้นนะครับ นี้สั่งมาจากร้าน nucomputer นะครับ ร้านนี้ส่งไวมากเลย ผมอยู่แม่ฮ่องสอนนะ คือ สั่งเมื่อวานวันนี้ของถึงแล้วอ่ะ มากับเคอรี่นะครับจัดส่งรวดเร็วว่องไวมาก มูลค่าสินค้าไม่ใช่แพงเลยนะ100 กว่าบาทเอง แต่ว่าจัดส่งไวกิ๊บเดี๋ยวแกะดูข้างในกันครับ เมื่อกี้ผมพักเอาคัตเตอร์กรีดตัวกล่องนะครับ กล่องไม่บุบสลายเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยของมูลค่าไม่เท่าไหร่นะ เขาใช้กล่องใหม่เลยนะ กล่องใหม่เอี่ยมกริบแล้วก็กล่องไม่บุบสลายสภาพดีมากครับ มากับเคอรี่แล้วก็นี่มีกระดาษยัดมาให้ นี่นะครับที่เราสั่งมาจะเป็นเมาส์สินค้าจะมี2ชิ้นนะครับ มีเป็นเมาส์ชิ้นหนึ่งแล้วนะ อ๋อ มันรวมกันมาไม่เห็นนี่ เรียงมาก่อน เมาส์กับถ่านไบออสนะครับ ถ่านอะไรเนี่ย eunicell cr-2032 นะครับ ถ่านนี่ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวนี้เป็นถ่านที่เราสั่งนะครับ ก็ถ่านนะ ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับ พอดีผมก็ไม่ได้ไปรื้อคอมลูกค้ามาใส่เนาะแต่นี่จะเอามาใส่คอมลูกค้าแหละเดี๋ยววิธีลองง่ายๆก็คือตอนเนี้ยมันซีลมาปกติดีไม่มีการแกะนะครับ แล้วก็รุ่นก็คือตรงนะ cr-2032 ผมมีตัวนี้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดู ถ้าไฟมาปกติก็โอเค3โวลต์นะครับลองวัดไฟดูครับนะครับ คืออันนี้ถ่ายคนเดียวนะ ก็ใช้มิเตอร์ผมก็พยายามจับให้มันได้นะครับ ถ่านก้อนเมื่อกี้นะ นี่วัดไฟได้ 3.3 โวลต์นะครับ ก็โอเคก็ใช้งานน่าจะใช้ได้ปกติแหละ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสินค้าใหม่ๆสั่งอีกหลายชิ้นเลยนะครับกำลังมานะครับ วันสองวันนี้แหละ เดี๋ยวจะได้ลงคลิปเรื่อยๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ